สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาปลูกมะเดื่อนะครับ มะเดื่อที่ผมได้ตอนแอร์ไว้นะครับ สายพันธุ์ก็เนี่ยครับเป็น หรือเขาเรียกเป็นชื่อไทยก็น้องลูกจันทร์นะครับ ลูกเขาจะเหมือนลูกจันทร์นะครับ เป็นของของป้านุชนะครับ ป้านุชขอนแก่นนะครับ ได้ซื้อเป็นกิ่งตอนมาแล้วผมก็ได้ตอนตอนมานะครับ ตอนทั้งหมดสามกิ่งนะครับ กิ่งนี้เป็นกิ่งที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ทีแรกยอดแค่นี้นะครับ แล้วเขาแตกแตกยอดออกมาคืบกว่าเลยครับ ใบใหญ่มากนะครับ เป็นราสนิมเต็มเลยเดี๋ยวก็ผสมดินกันก่อนเลยนะครับ ดินก็มีนะครับ ขี้วัวกับมะพร้าวสับเล็กนะครับ แล้วก็ถ่าน อย่างละหนึ่งส่วนเท่าๆกันนะครับ แล้วก็ปูนขาวหนึ่งกำมือนะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับปูนขาวก็จะช่วยยับยั้งแบคทีเรียหรือจุลินทรีย์ที่เป็นโทษนะครับ แล้วช่วยปรับ พี เอช ดินนะครับ เดี๋ยวผสมดินกันเลยนะครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกิ่งตอนกันเลยนะครับ รากไม่ค่อยลงข้างล่างนะครับ ลงข้างล่างน้อย รากไปขึ้นข้างบนนะครับ ตอนแบบนี้ก็ ดีอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่า สามารถลงกระถางได้เลยโดยไม่ต้องอนุบาลนะครับ ถ้าอย่างตอน เป็นตุ้มที่ใช้ถุงนะครับ อย่างนั้นต้องเอามาอนุบาลก่อนนะครับ ถึงจะลงให้รากแข็งแรงก่อนถึงจะลงปลูกได้นะครับ อันนี้รากก็ ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ รากไม่ลงข้างล่างเลย ขึ้นขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ ผมก็เลยเติม เติมมูลไส้เดือนไปข้างบนไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวแผลนี้ก็ ทาปูนแดงก่อนนะครับ ทาปูนแดงป้องกันเชื้อรานะครับ มะเดื่อต้องใช้ ความโปร่งหน่อยนะครับ ต้องใช้ดินที่โปร่งหน่อยนะครับ เพราะว่าเขา จะเน่าง่ายนะครับ ชอบชื้นแต่ไม่แฉะนะครับ บางคน ปลูกเขาก็ใส่มะพร้าวสับกับ เอ่อ ขี้วัวสองอย่างก็มีนะครับ อัดข้างๆนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะครับ แล้วก็ มัดไม้นะครับ การกันต้นโยกนะครับ มัดไม้นะครับ แล้วก็มัดไม้นะครับ ป้องกัน ต้นโดนลมแล้วต้นโยกนะครับ ถ้าโดนลมแรงๆก็ อาจจะทำให้รากขาดได้นะครับ ครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ใบก็เดี๋ยวจะตัดทิ้งหมดเลยนะครับ จะตัดใบทิ้งนะครับ เพื่อ เร่งการแตกยอดนะครับ เพราะใบเขาก็ เริ่มแก่แล้วนะครับ และเป็นราสนิมด้วย ส่วนปลายยอด จะตัดทิ้งนะครับ ปลายยอดผมก็ ตัดทิ้งไปด้วยนะครับ เพราะเขาไม่มียอดเดี๋ยวเขาจะแตกตา ข้างๆนะครับ เพื่อเร่งการแตกยอดนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็รดน้ำนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เราจะมาเรียนรู้และแบ่งปันเรื่องอะไร สวัสดีครับ